สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ๋ยก็มีข่าวดีมาบอกเอ่อแฟนๆ Star Girl แล้วนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงวันคริสต์มาสนะคะ ก็เขาก็จะอัปเดตมานะคะ เขาก็แบบอัปเดตเกี่ยวกับเอ่อวันคริสต์มาสเห็นไหมคะ รูปตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นขอให้แบบมันโหลดเข้าก่อนนะคะ เพราะว่ามันกว่าจะเข้าได้เนี่ยรอนานมากนะคะ ก็ต้องแบบเออกดให้มันแบบเร่งหน่อยนะคะ ก็สำหรับอัปเดตนะคะปุ๋ยก็ไม่รู้นะคะว่าการ์ดอื่นจะอัปเดตไหม แต่ว่าการ์ดของปุ๋ยนะคะ ซึ่งแบบเป็นการ์ดหลักนะคะ ก็อัปเดตนะคะ เห็นไหมรูปเปลี่ยนเลยตอนแรกก็ที่ปุ๋ยอัพคลิปก่อนนะคะ ก็แบบคนละรูปนะ จะเป็นรูปแบบผู้หญิงค่ะเดี๋ยวให้มันดาวน์โหลดแป๊บนึงมันกำลังเข้าแล้วเนี่ย เรียบร้อยค่ะ ก็เป็นรูปแบบอืมเกล็ดหิมะลอยลงมาเลย นี่เห็นนางฟ้าไหมคะ ก็เขาให้เรานะคะ เก็บนี่ค่ะสองอันนี้นะคะ ก็แล้วก็มาแลกกับเจ้าชายนะคะ ซึ่งแบบปุ๋ยก็เก็บครบแล้วนะคะ เหลือแค่เอ่อมีเพชรนะคะ มาแลกเอ่อซื้อกับเอ่อหินวิเศษนี่นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงก็แบบเก็บอันนี้ไปด้วยเนาะค่ะ เห็นไหมน่าเล่นไหมคะ ก็ถ้าใครอยากจะมาเล่นมาเอ่อเก็บของนะคะวิเศษนะคะแลกกับเจ้าชายนะคะ แล้วก็อยากมาแต่งตัวสวยๆแบบนี้ก็สามารถโหลดมาเล่นได้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมไปโหลด Star Girl มาเล่นกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย